สวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกคนตอนนี้ล้วนอยู่ในรถไฟเด้อจ้า ล้วนอยู่ใน สถานีแองเกอร์เบิร์กจ้ะตอนนี้รถไฟกำลังเคลื่อนที่จ้า ล้วนสิไปอันนั้นนะจ้ะเพื่อนๆจะไปลูเซิร์นเนาะนี่จ้ะ ตั๋วกับสายไอสายเดียวจ้ะ one way เนาะราคาก็30เท่าไหร่ปอนด์37ปอนด์จ้ะเพื่อนๆจ้า36.50จ้ะ นี่จ้ะเพื่อนๆจ้า นวลกับหลงถามว่าใส่เวลาจักเท่าไหร่ อาจสิ40นาทีบ่จ้ะอาจจะบ่ถึงชั่วโมงเนาะล้วนก็หลงเบิ่งเวลาเนาะ นี่จ้ะเราบ่ใกล้ดอกจ้ะ นี่ บรรยากาศตอนนี้เด้อจ้ะรถไฟก็ได้เคลื่อนที่ไปแล้วเนาะจ้ะเนาะ ก็คือสิบ่โดนดอกประมาณอาจสิ40นาทีได้จ้ะเพื่อนๆจ้านี่รถไฟเขาก็ยังสิจ้ะ นี่ มันเป็นสถานีแรกเลยจ้ะมันก็บ่มีคนหลายเนาะ หรืออาจจะเป็นช่วงมื้อนี้มันเป็นวันศุกร์จ้ะ วันศุกร์ แล้วมันก็ตอนประมาณ 11โมงกว่าๆนะจ๊ะเนาะ นี่จ้ะเพื่อนๆจ้ะบรรยากาศ จาก แองเกอร์เบิร์กไป ลูเซิร์นเด้อเพื่อนๆเด้อลูซานนะจ๊ะ ทางฝั่งนั้นก็มันแล้วแต่ฝั่งเนาะฝั่งนั้นก็งามเลยจ้ะเพื่อนๆเลี้ยวไปเห็นใบไม้บ้างนะจ๊ะ นี่จ้ะเพื่อนๆบรรยากาศงามเด้อจ้ะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆเบิ่งมาทางฝั่งนี้ นี่จ้ะมันสิเป็นโค้งๆเลยจ้ะ โค้งเลยจ้ะเพื่อนๆจ้า นี่มืดแล้วเข้าไปในอุโมงค์แล้วเด้อจ้ะ ตอนนี้เข้าไปในอุโมงค์ใต้ภูเขาเลยจ้ะเนาะ ส่วนหนึ่งของภูเขาจ้ะ จ้าเพื่อนๆจ้า ตอนนี้ก็อยู่ในอุโมงค์เลยจ้ะรถไฟเข้าอุโมงค์เลยจ้า นี่จ้ะบรรยากาศในอุโมงค์เลยจ้ะเพื่อนๆรถไฟมันแล่นอยู่ใต้ ในภูเขาเลยจ้ะใต้ภูเขาที่เขาเจาะเลยจ้ะเพราะว่า จากแองเกอร์เบิร์กออกมาทาง สิไปออกไปทางนอกคือยังไปเมืองใดก็ตามนะจ๊ะมันสิรถไฟช่วงหนึ่งนี่มันสิเป็นแบบว่า เป็นอุโมงค์เลยจ้ะเพื่อนๆจ้านี่เห็นบ่จ้ะนี่เป็นอุโมงค์ อุโมงค์มันอยู่ในเจาะภูเขาเลยจ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะเพื่อนๆบรรยากาศ นั่งรถไฟโอ้เขียวหญ้าเขียวงามแฮง ยอมรับว่าหญ้าเขียวขจีงามเลยจ้ะเพื่อนๆจ้า นี่จ้ะ บรรยากาศทาง สองฝั่งอันนี้ฝั่งหนึ่งเนาะจ้ะนี่โอ้ บรรยากาศส่วนหนึ่งนี่เนาะจ้ะเนาะ นี่เพื่อนๆจ้า เขาจะเลี้ยงงัวนี่จ้ะนี่มีแต่งัวนี่เห็นบ่จ้ะคนเพื่อนๆงัวงามๆเนาะ หลายสีนะจ้ะเพื่อนๆนี่ อันนี้ก็งัวอีกเด้อจ้ะเพื่อนๆจ้าเห็นบ่เนาะนั่นเห็นบ่จ้ะ อันนั้นก็งัว จากแองเกอร์เบิร์กออกไปเนาะจ้ะนั่งรถไฟจากแองเกอร์เบิร์กออกไปแล้วมันสิมีแต่วิวงามๆเลยจ้ะ เพราะว่าหยังเพราะว่าแองเกอร์เบิร์กนี่มันอยู่ใน เขาเอิ้นหยังนะมันเข้าไปในภูเขาเนาะจ้ะเพื่อนๆเนาะ ขึ้นไปนำภูเขาแล้วก็ลงแล้วมันก็เป็นแอ่งเลยจ้ะ เพื่อนๆจ๋าที่แองเกอร์เบิร์กอันนี้ก็ออกมาทางนอก ตอนนี้ล้วนได้ออกมาจากสถานีลูซันแล้วเด้อจ้า พูนจ้ะ ลูกก็เพิ่นจ้ะที่พอลูซันเด้อจ้ะเนาะลูซันนี่แหละจ้ะเดี๋ยวลูกก็สิย่างเข้าไปว่าในเมืองลูซันนี่มันมีหยังแหน่เนาะจ้ะเพื่อนๆจ๋า นี่จ้ะตอนนี้มา ลูซันเด้อจ้ะเพื่อนๆตามไปดูเลยจ้า นี่จ้ะเพื่อนๆจ๋า เพื่อนๆจ๋า โอ้นะจ้ะเรือเด้อจ้ะเรือว่าให้ไอ้ คนไอ้นั่งล่องเรือไปเที่ยวเมืองนะจ้ะเพื่อนๆ โอ้พูดจ้ะพูดพูดเนาะ จ้ะก็มีหลายลำอยู่เด้อจ้ะเพื่อนๆจ๋าพูดทางพูดนำเดี๋ยวล้วนจะพาไปเบิ่งอีกทางนั้นทางหนึ่งเนาะบรรยากาศ ทางพูนเนาะจ้ะพูนทางพูนก็งามเป็น ล้วนว่าเป็นโบสถ์เด้อจ้ะ นะจ้ะ เป็นโบสถ์จ้ะ บรรยากาศ เพราะมันจะเป็นอันนี้เยินออกไปนะจ๊ะนี่ เยินออกไปเนาะจ้ะ เพื่อนๆนี่โอ้ นี่จ้ะ อันนี้ก็ ล้วนว่าเรือนี่ก็ให้นักท่องเที่ยวล่องไปแหละจ้ะ นี่เนาะ น้ำก็ใสใส มันอาจสิเป็นไอ้เขาเอิ้นหยังนะ festival เขาบ่จ้ะเพื่อนๆนั่นล้วนมาเห็นร้านประเทศไทยแล้ว นี่จ้ะร้านไทยจ้ะเพื่อนๆจ้ะ นี่ร้านไทย คนยาวบ่ก็ มีคนหลายอยู่เด้อจ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะ เดี๋ยวเราสิเข้าไปเบิ่งเนาะว่ามีขายอิหยังแหน่เด้อจ้า อันนี้เขามีเทศกาลเด้อจ้ะเพื่อนๆนี่คนหลายหลายจ้ะ เจอคนไทยอีกเนาะแล้วมาไปเจองาน ใช่แล้วมาเจองานที่นี่ด้วยเนาะงานไอ้ เขาเรียกอะไรนะประจำปีของเขาเนาะเขา กี่วันนะ16วัน วันนี้วันที่5อ๋อวันที่5วันที่6โอ้เยอะมาก
แต่วันเสาร์ค่ะ ถึงวันเสาร์อะไร
อ๋อวันเสาร์อาทิตย์หนึ่งพอดีอ๋อจ้ะนี่จ้ะเพื่อนๆจ้าสินค้าฝั่งแม่น้ำเนาะ งานประจำปีเขาว่าจัดขึ้น16มื้อเด้อจ้ะ ไปซื้อของ ลองเบิ่งเนาะจ้ะของแต่เขาใส่แอปเปิลเด้อจ้ะเพื่อนๆนี่ ของแอปเปิลเนาะกินร้อนๆเนาะจ้ะเนาะ นี่ โอ้เป็นร้อนๆโรตีโรตีคือโรตีบ้านเราโอ๊ยหากินยาก นี่จ้ะเพื่อนๆจ๋า นี่มากินนำกัน อืม แซ่บอยู่เด้อจ้ะ แปลกๆดีเนาะ มันเป็นแปลกๆดี ของอยู่สวิตนี่ยังกะแพงเด้อจ้ะเพื่อนๆจ้ะ โรตีสมิกะ9 ฟรังเนาะ นี่จ้ะเพื่อนๆจ้าเรือเขาเปิดยัง เขาจะออกกำลังจะออกบ่อนั่นนี่เนาะ เออแมนอยู่เรือเขากำลังจะออกจ้ะเดี๋ยวเด้อ เพื่อนๆสิพาเพื่อนๆเบิ่งเรือกำลังจะออก เนาะจ้ะ นี่ผู้โดยสารก็เกือบเต็มเรือเลยจ้ะ นี่จ้ะ